ครับ ลูกสาวมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ มาแล้วอีหลาเฮามาแล้ว
กลางน้ำ
อีหลาเฮามาแล้ว
กล้าดีนะครับรอแม่แม่มากเลยเด้อครับ มาแล้วครับพอมอด พอยุดแมตติ้งอ่ะขาทั้งรถ
พอยศแม่ติ๋งนั่งอยู่นี่ละ สาวมาแล้วลูกสาวมาแล้ว
สาวไปนู่นเลยเหรอทีละ
ไปตรงที่มันไม่มีถนนดีกว่าค่ะ
เออ
ครับ
นางงามด้วยดิ
กด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้กดติดตาม โอ้แฮบุญพระเวทตัวนี้
บุญเขาเบียดแล้ว
เออพี่น้องเอ้ย
เสบีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เบิ่งเอาเบิ่งเอาครับซุปตาครับ
เพิ่งซูเมอร์โลดเจ้าอ่ะ
ซุปตาครับ นี่แหละมันของจริงนี่แหละมันของแท้ของแท้ของแท้นี่ว่า นี่แหละมันของแท้โอ้เป็นแต่ละบัดนี้
นั่งไงเหรอวะ
ยังไปยังเข้าห้องน้ำก่อนติหรือว่าจังใด
บ่รู้
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
คือสิเข้าไปข้างบนก่อน อ๋อไอ้หลาไปเข้าห้องน้ำเหรอ
ข้าวลูกของงามกัน
อ่า หลาเฮาเข้าห้องน้ำลูก
นั่งไปพักก่อน
ทาทาเด้อทาเบิงครับมาเข้าห้องน้ำอยู่ เอฟซีก็หลายอยู่ล่ะ พอตั้งยานไปไหนเห็น เยอะแยะเลย ไปไปฝากส่งกลับไปไหนบ่หรือบ่ได้ไป
ฮะ
เอากระปรับจังไหนค่อยกลับปรับผมโมโหได้นี่
ปั๊บใส่
ว่าคันปรับให้มันชัดกันนี่มีมีหม่องปรับบ่ ผมโมโหวิธีเลยเด้ <laughs> ว่ามันนี่บ่ เออขยายหูอยู่
ก็อย่างแรกขีดจำกัดแล้ว
อ๋อแค่นี้
นี่ละได้ทำนั่นละ
ไปตำแหน่ง โมโหยังเด้
เวทีนี่สนามเวทีครับลูกสาวเข้าไปพักแป๊บนึงครับ
โมโหเรื่องเลย ไอ้หมูไอ้น้องสอนหมอสอน
ของกังนำ โอ้ คนหูนะครับคนต่อแถวหาเลย
<laughs> ต่อแถวถาแล้ว เอาเฮามีสองคนดิ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
โอ้ย เปล่ามาเด้อเดี๋ยว โอ้ยเจ๋นะผมมาเลย เจ๋นะบอกเก่งหน้าปั๊บปั๊บ
บอกแม่
ต่อแถวแล้วครับพี่น้อง
นั่งขาลูกสาวครับต่อแถวรอได้ดิ ก่อนมูได้ดิ ดีมาแล้วครับ
โอเค
มาแล้วสองหนุ่ม
น่ากิน
สองหนุ่มขวัญใจบ้านฟ้าใส
เอาไหม <laughs> มื้อนี้บ่ได้ใส่เสื้อไอ้ฟ้าใสนะเมื่อวานใส่เสื้อฟ้าฟ้าใสนะ
ใช่ครับ
อ่ามื้อนี้บ่ได้ใส่
นี่นะมาแล้วลูกสาวมาแล้วจ้า
อ่า มาแล้วมาแล้วครับลูกสาวเฮา
ใช่ที่หลังก็เลยรูปๆเลย สวัสดีครับ
มาถึงมาถึงอะไร
อ้าวน่ะลงรถกันหมานเลยครับ
<laughs> หมานแล้ว
ลงรถกับหมานโลด
เออ น่ะหมานแล้วอีหลาเฮาเบิ่งแล้วล่ะพอท่านจังได๋หมานแล้ว
มากรับกันเลยนะ แมนครับ
เออ
ลงรถก็หมานเลย
โอ้ย
มาเลยครับยังเลย
ที่ กีฬาของแท้ครับ พอใจครับ มาถึงปุ๊บมันก็ต่อคิวเลยหาเลยครับ ต้องแบบนี้
เจบี้ไหมครับเจบี้
ครับสวัสดีครับ
นะครับโอ้คนนะครับ
นี่เสียบี
บรรยากาศโอ้เวทีรอครับ
เบิ่งอยู่เลย
เพิ่นหูเด้ครับเพิ่นมาเพิ่นต่อแถวเราได้นี่
อันนี้พ่อเอก
นี่ ถึงจะเร็ว
นี่พ่อเอกเด้อครับพี่น้อง ว่า เอ้า
อ้าวมือนี้แต่งหน้ามาเลยสวยครับ
คนหลายแล้วเฮาจะเสีย
อ่า
ส วัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบรรณภาษาจ้า
ว่าแม่นว่าแต่งหน้ามาหลับเด็กที่เลยครับแต่งหน้าไปไล่สด กังนำมา ไปไล่สดก็พอตัว
ครับมาแล้วครับ
ขาวอยากสวยอยากใสต้อง
เบิ่งเด้อครับพี่น้อง
แมงที
สิบ่เว้าเด้อ
กังนำ
ดังนำครับเนี่ย
นี่มาหานี่โอ้กินมือละสองซองตัวมาหา
ชั่วของ
ผู้ใดอยาก ผู้ใดอยาก คนจะกระแลกขาวจ้วกับกังนำครับโตพี่พี่อยู่ตอนนี้
เจบี้ใส่อยู่บ่ครับ
ครับ
ใส่อยู่บ่ครับ
ได้อยู่ครับ โอ้พิเศษพิเศษ
วันนี้ เอฟ ซี หลายอยู่ครับมาหลายอยู่
ห่วย
พาด
ไปเลยขึ้นรถเพิ่น
ป้าป้าป้า
เนาะ ทีละ
ป้าป้า น้อง
พอมอด พอมอดตกใจรถ
ท่านใดพ่อ
ขั้นอยู่ขางคอเลยครับ
เล่นหวยสิออกขั้นนั้น
เอาแล้ว
โอ้ยจะว่าจังไหนที่ละ
อันนี้พ่อเจ็ดสี่ห้าเด้อพ่อ นี่เนี่ย โอ้
ปาจิโร่
พ่อที่เลื่อน
รถห้องนึงดิ
ครับ
รถห้องนึงไง
แม่นครับว่างั้นไฟมันกระพริบ
เอาไง
แม่หน่อยเห็นรถเหรอ
เราเห็ดเมื่อไหร่
ให้เบิ่งเลยเด้อครับบ่ได้ เว้าหยังเด้อครับ มันไกล
ไอ้ภาพบรรยายเอาดีกว่า
เอาภาพบรรยายเอาครับ
ทายให้เบิ่งอย่างเดียวครับพี่น้องครับบรรยากาศนี่แหละให้เห็นอยู่ครับ ไม่มีอะไรที่จะบรรยาย ไม่ได้นะครับ
อันนี้คอย
นี่ผมคิดว่าเป็นว่าวันนี้ที่ช่องแล้ว ไปโยนว่า แต่ว่าฝากไว้ติดตาม เรียกเพิ่นละครับ เดียววันนี้นะครับ รักปั๊บ ฮัลโหล บินผู้ตอนนะครับ ติดตาม
แท้ครับของแท้ บอกเลยว่าของแท้
ครับ พ่อบอกของแท้จริงก็ไม่เอาโทรศัพท์เลยเนาะ
แม่ข้าวเหนียวแม่ ฮะ
เจอตัวจริง
เอาปากกระเป๋าเนี่ย
ครับ
ปากเติมเป๋าได้ไหนเนาะ
ไหนดูก่อน
ถึงแม่น้ำอยู่บ่คือจังไหน นั่นแหละบอกที่ไปฮับเลยบ่บ่อยากให้ไปฮับ
ขออีกหนึ่งบทเพลงหน่อยว่า
คลิปนี้หยุดแค่นี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง
สะพานบ้านเจ้า
เดี๋ยวคลิปใหม่ต่อมีอีกต่ออีกครับ
ตอนมา
ขอสวัสดีคร
คือไม่ธรรมัดาแล้วกันนะเอางี้ว่า
บติดตามกดไลค์กดแชร์
ไม่ไม่ไม่เหมือนปุถุชนทั่วไปอ่ะ
แท็กซี่เน็ตลง channel แน่เด้อครับพี่น้องเด้อครับ
ใครคิดยังไงก็ช่างอ่ะผม